ท่านสมเด็จที่มาจากนรก ท่านโกรธผม ท่านบอกว่าผมเนี่ยเป็นศัตรูกับกัมพูชา ผมขอยืนยันนะครับ ผมเชื่อว่าท่านสมเด็จฟังอยู่ แล้วคงมีคนแปล ผมไม่ได้เป็นศัตรูกับชาวกัมพูชา กูไม่ชอบมึง เพราะมึงระยำ ได้ข่าวว่าจะจัดทีมมือปืนมายิงผมในกรุงเทพ เฮ้ย ผมไม่ใช่หัวหน้าพรรคฝ่ายค้านนะ ของคุณที่มาเที่ยว แล้วคุณก็ส่งมือปืนตามมา แล้วมีคนชี้เป้ายิงเสร็จแม่งขึ้นรถกลับบ้าน ไปเช็คประวัติกูดีๆ ไอ้ฮุนเซนทำไมผมต้องพูดอย่างนี้กับคุณ ท่านสมเด็จ มีไม่กี่คนที่รู้สันดานรู้ขี้รู้ไส้ของคุณ ผมรู้จักกับคุณในครั้งแรกๆที่คุณเพิ่งจะยึดกรุงพนมเปญกลับมาจากเขมรแดง ตอนนั้นเนี่ยคุณมีอะไรคุณมีแค่เสื้อสีขาวเก่าๆตัวหนึ่งแล้วผมขี้เกียจพูดวันนั้นคุณใส่รองเท้าแตะด้วย นั่งคุยกับผม คุณซกมกมากวันนั้นไม่ได้เหมือนกับผู้นำกัมพูชาเลยสำเหมาดูไม่ออก แต่ผมกลับชอบคุณตอนนั้น เพราะว่าคุณตีนติดดิน คุณไม่ลืมตัวเหมือนตอนนี้ที่คุณลืม แต่ผมเชื่อว่าท่านสมเด็จที่มาจากนรกคงจะติดตามรายการนี้ตลอดเวลา เพราะว่าท่านให้เกียรติผมมาก ที่ท่านบอกว่าผมเป็นศัตรูกับกัมพูชา ท่านผิดอยู่นิดเดียว ผมไม่ได้เป็นศัตรูกับประชาชนชาวกัมพูชา แต่ผมเป็นศัตรูกับท่านและตระกูลของท่านที่เลวทรามต่ำช้าทำอะไรหลายเรื่องซึ่งชาวบ้านที่ตาดำๆเขาไม่รู้เรื่อง สร้างความมั่งคั่งร่ำรวย มีหลานชายแท้ๆเป็นหัวหน้าการฟอกเงินที่ต่างชาติออกมาประณามแล้วก็บอยคอต